คุณตีเพชรบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอผมเป็นกรดไหลย้อนน้ำหนักลงไปยี่สิบสามกิโลกรัมโอ้โหเยอะจังมีอาการจุกที่คอด้วยกลืนอะไรลำบากมากเลยแล้วก็อาเจียนครับมียาตัวไหนแนะนำได้บ้างครับอ่ะอันแรกก่อนถ้าเอาเรื่องยาก่อนนะถ้าเรื่องยาก็สไลด์กระทองก่อนเลยกินตื่นเช้ามากินสไลด์กระทองปั๊บก่อนอาหารทุกมื้อกินยาหอมยาหอมเนี่ยขอเป็นยาหอมดีๆหน่อยนะยาหอมที่แบบยาหอมเขาเรียกว่าขวดใหญ่ๆสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยไม่เอานะครับยาหอมที่ดีอะลองไปหาดูหลังอาหารก็กินพวกประสะการพลูอะไรเงี้ยได้หรือถ้าแบบกลัวกลืนไม่ลงก็กินพวกโปรไบโอติกแบบซองแบบผงอะไรประมาณนี้หลังอาหารทุกมื้อเหมือนกัน ก่อนนอนกินธรณีสันฑะฆาตสัปดาห์ละสองวันจริงๆแพ็กเกจเนี้ยมันก็แพ็คเดิมนั่นแหละนะหมอนัทก็พูดมา ทุกครั้งอยู่แล้วแต่ คนที่เป็นระดับนี้เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นใครก็ตามที่เป็นกรดไหลย้อนขนาดที่น้ำหนักลดลงไป ยี่สิบสามกิโลกรัมเราเรียกสภาวะนี้ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ นึกภาพคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับแสดงว่าไม่มีความสุขครับ นึกออกไหมไม่มีความสุขกับชีวิตปัจจุบัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าความสุขอยู่ที่ไหนดังนั้นนะเนี่ยใครที่เป็นแบบคุณตีเพชรแนะนำว่าให้ไปหาความสุขผมแนะนำแบบนี้นะ ไปอยู่ที่สวนสาธารณะ หรือว่าไปอยู่ในที่ไหนก็ได้ที่เขาเรียกมีคนหน่อยมีคนหน่อยมีการเคลื่อนไหวมีอะไรหน่อยนะครับแล้วก็นั่งนั่งลงบนพื้นหญ้าบนพื้นดินอะไรก็ได้นะ แล้วก็ดูทอดทอดสายตาไป ทอดสายตาไปดูอะไร ดูน้ำ ดูคนที่เดินไปเดินมา ดูคนรวย ดูคนจน ดูนกดูกระรอก ดูไปรอบๆแล้วเราจะเห็น เห็นความสุข ที่มันธรรมดาธรรมดา นึกออกไหมเออกระรอกเขาก็มีความสุข เด็กแว้นก็มีความสุข คนรวยก็มีความสุขแบบคนรวยใช่ไหม ต้นไม้ใบหญ้าเขาก็มีความสุขในลักษณะของเขา คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความสุขแบบสมดุลน่ะ โดยที่มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะให้มันเป็นแบบที่เราคิดอ่ะ อันนั้นทำไมไม่เป็นแบบนั้น ทำไมกระรอกไม่ไม่เลี้ยวซ้ายวะ นะ ทำไมเป็ดมันไม่เป็นไก่ ทำไมไก่มันไม่เป็นเป็ดอ่าทำไมเด็กแว้นต้องทำผมสีนี้วะไม่ชอบเลยอ่าทำไมพ่อแม่ต้องบ่นกับเราแบบนี้ไม่ชอบเลยเห็นไหมเพราะว่า เราไม่เอาธรรมชาติตัวเราเลยอะไม่เอาธรรมชาติเลยเอาแต่ความคิดเราไปวางไว้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น ได้ยินสัมผัส ฉะนั้นพอเราเริ่มนั่งนิ่งๆแล้วเราก็พิจารณาสิ่งรอบข้างแล้วดูซิว่าอ๋อ ความสุขมันเกิดจากการที่เราไม่บังคับอะไรเลย ไม่ไม่ไม่บังคับอะไรสิ่งที่มันอยากให้เป็นอะไรเลยฉะนั้น มันก็กลายเป็นกินได้ มีความสุขนอนหลับ กินอาหารอร่อยนะเมื่อไหร่คุณลองนึกภาพนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะให้ สิ่งข้างหน้าเป็นแบบที่เราคิดนะเราจะจุกคอก่อนอันดับแรกเราจะรู้สึกไม่พอใจน้ำลายเริ่มเหนียวท้องไส้เริ่มเกร็งเพราะเราอยากจะให้สิ่งข้างหน้าเป็นแบบที่เราคิดก็ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดูสิเห็นไหม เราคุยกับลูกค้าลูกค้าไม่ชอบเรา แต่เราทำเต็มที่แล้ว ก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วไม่ใช่อยู่ที่เราโอเคไหมฉะนั้นเราทำตัวเองให้กลับมามีความสุขแบบสมดุลแบบธรรมชาติแบบนี้แหละ พอเราอยู่อย่างนี้เราเข้าใจมาแล้วแล้วดำเนินชีวิตต่อไปโรคกรดไหลย้อนก็จะหายไปตามธรรมชาติฉะนั้นเนี่ย โรคกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าคุณเป็นโรคกรดไหลย้อนเพราะว่ากินข้าวไม่เป็นเวลาเนี่ยก็แก้แบบนั้น แต่ถ้าเป็นโรคกรดไหลย้อนเพราะว่า จิตใจของเราเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์เนี่ยก็ต้องแก้ที่ทุกข์นี้นะ อย่าแต่อย่าจะไปมัวแต่แบบต้องกินข้าวเป็นเวลาแล้วจะหายไม่หายหรอก ให้แก้ที่เรื่องนี้นะครับลองทำแบบนี้ดูนะแล้วท่านก็จะหายได้นะครับผมกดหัวใจไว้ให้เป็นกำลังใจให้ท่าน ผมเคยเป็นเหมือนกันผมเป็นกรดไหลย้อนมาสิบรอบละ เพิ่งเป็นมาล่าสุดนะเพราะว่าเป็นพี่โคติดพี่โคแล้วเป็นหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฉะนั้นผมเป็นเพื่อนคุณนะอยากให้คุณหายจริงๆนะครับ